บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงถิ่นสะตอฝักใหญ่ ใจอ้ายเด้ผู้บ่าว มาเนื่องเถือสองปี อยู่ราชนีเมืองไทย เห็นสินสะตอ ลมหนาวพัดห่วงเขา มาเบาๆ ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนทุกคน บ๊ายบาย